ข้าวผัดนะจ๊ะ ไม่สมควรนะจ๊ะใส่กุ้งแค่สามตัวจ้าแต่เขาแถมหมูมาให้เยอะก็สมควร แต่ฉันชอบกินหมูหมูหมู
เพราะว่าหนูจะเป็นหมูอยู่แล้ว
รีบกินรีบไปบ้านแม่เอดีกว่า
กินแบบลูกทุ่งมากนะคะ
ฮะ
ขนาดกินอยู่บ้านยังไม่ใส่ถ้วยใส่จานเลย ขอช้อนหน่อยค่ะ หนึ่ง
น้ำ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 เป็นหมูนะคะแล้วก็ย่างป้าค่ะ เราก็ต้องตักข้าวเยอะๆเพราะเราหิวค่ะ ไม่เห็นหน้าเลย ส่องข้าวผัดเหรอ หนูต้องก้ม เอา
แกจะลงไม่ลง ถ้าไม่ลงไม่ต้องกิน แกจะลงไม่ลง แกทำอะไรอยู่ฮะ
จะตีทีแล้ว
ไม่ลงจริงนะเนี่ย สงสัยจะไม่ได้กินนะคะซอสนะคะ
ลงเป็นก้อนแบบนั้นหนูเคยเขย่าเขย่าลงเป็น
เหรอตัว อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก ขอกินหมูหน่อยค่ะ
หนูกินตัวเองใช่ไหมคะ
อ่าหนูไม่ได้กินตัวเอง
อ้าวหมูไงคะ
หนูไม่ใช่หมูค่ะ
หนูเป็นอะไรคะ
ผอม
<laughs> หนูผอมใช่ไหมคะ นะคะหมู
ค่ะขอบคุณค่ะ
เพิ่มหมูเข้าไปนะคะหนูนะ
ค่ะ
ถึงจะได้เป็นหมูค่ะ
ไม่เอาค่ะ
<laughs> ผักมันน่าป้ากิน หนูไม่กินผัก จะกินผักให้ อืม อืมบอกจะกินเยอะนะบรรลมนะ อ้วนลูก เป็นหมูเยอะนะ เดี๋ยวจะไม่สวยนะคะ ขอบอกไว้ก่อนนะ
อืม หนูไม่ได้เป็นหมูค่ะ
หุ่นไม่ดี ไม่เป็นไรคะ
อันนี้เป็นน้ำสมุนไพรนะคะ
อ๋อเหรอคะ <laughs> น้ำสมุนไพรอ๋อโอเคค่ะ อยากจะทำใจยอมรับ ทำใจยอมเชื่อ เด็กพูดอะไรเด็กไม่โกหกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมเยี่ยมมากเลยค่ะ สุดยอดค่ะ หนูเก่งมากนะคะ
ค่ะ
หนูกินน้ำซุปไหมคะ
ค่ะชอบน้ำซุปค่ะหนูชอบสด
อืม สดดังโกโก้เลยนะคะ อืม หนูอ้วนเอ้ย
ๆวันนี้ มีแต่ปรืบาปราพูแน่เลยค่ะ
อันนี้อะไรกระเทียมป้ากินให้
ค่ะ
เอาไหมคะ กินเยอะๆค่ะหนูจะได้เป็นหมู หมูอุดๆนะคะ ทะเลาะกับซอสอีกครั้งหนึ่ง
อืม
มันไม่ลงนะคะ แต่เราก็มั่วได้เพราะว่าเราขี้เกียจลุกไปเอา ไม้ตะเกียบมาทิ่มมันมันจะได้ออก เราขี้เกียจนะคะไม่ใช่ว่าเราโง่นะคะ <laughs> ที่เอามันไม่ออกไม่ใช่ว่าเราโง่นะคะ เพราะว่าเราขี้เกียจลุกนะคะโอเคไหมคะ กินเท่านั้นพอนะคะ
บ้านอิ่มหรือยัง
อิ่มแล้ว หนูอิ่มแล้วเหรอ ให้หนูกินให้หมดสิคะหมู หนูกินเยอะ
ไม่ค่ะฉันกลัวอ้วน
ไม่ทันแล้วค่ะลูก
ไม่ค่ะแล้วไม่ค่ะแล้วฉันพร้อมแล้ว
ใช่ <laughs> ฉันอ้วนไหนกินอีกแล้วน้ำบอลมนะ อ๋อน้ำสมุนไพรอ๋อโอเคโอเคขอโทษ น้ำสมุนไพร กินเข้าไป
จะต้องรีบกิน แล้วฉันก็ต้องรีบ
อิ่มแล้วใช่ไหมลูก อิ่มแล้วก็
เพราะว่าหนูรีบกินไปบ้านแม่เอง
อิ่มแล้วก็ลาท่านผู้ชมเลยสิคะ
สวัสดีค่ะครั้งนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์
พูดดีๆสิคะ
เอา
พูดดีๆค่ะ อ้าว
บ๊ายบายค่ะ
เร็วค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะกดตรงนี้เยอะๆเลยเยอะเยอะเยอะเป็นล้านแสนล้านไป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 สุดท้าย
โอเคค่ะ <laughs>